อาจารย์ฟูจิมีความรู้อะไรมาบอกคะ
ฟูจิครับหนูติดหวานมากเลยมีวิธีการหยุดการกินหวานไหมเพราะการกินหวานไม่ดีต่อสุขภาพมีวิธีการหยุดการกินหวานแบบง่ายๆไหมจะได้ไม่ป่วยและผมก็ไปสืบข้อมูลจากประเทศญี่ปุ่นมาแล้วครับเป็นยังไงตั้งใจดูครับ และวันนี้คนที่มาให้ความรู้เราชื่อคุณหมอเอโกเอะมาซาโตชิเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องการคุมน้ำหนักและเกี่ยวกับเรื่องเซลล์เรื่องฮอร์โมนเรื่องเส้นประสาทมาให้ความรู้แล้วครับรู้ไหมครับว่าข้อมูลออกมาว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หยุดการกินหวานไม่ได้ไม่ได้ครับเพราะมันเป็นยาเสพติดแบบถูกกฎหมายดังนั้นอาหารที่ใส่น้ำตาลจะมียอดขายมากกว่าธรรมดาถึงสามเท่าเลยนะถึงสามเท่าเลยนะคุณลองไปดูนะครับว่าโดยเฉพาะพวกเด็กๆชอบกินของหวานมากไปที่ shopping center เนี่ยฮะไอศครีมหรือขนมปังสังขยาหรือแม้แต่อาหารก๋วยเตี๋ยวถ้าใส่น้ำตาลจะขายดีมากครับและในยุคนี้ของหวานจะหากินได้ง่ายมากเลยจึงทำให้เราป่วยเป็นโรคต่างๆมากมายโดยการกินหวานครับการกินหวานครับ โดยเฉพาะผู้หญิงจะคิดว่าฉันไม่ได้สูบบุหรี่ฉันไม่กินเหล้าดีต่อสุขภาพแต่ที่ไหนได้คุณรู้ไหมว่าการกินหวานอันตรายกว่าการสูบบุหรี่อันตรายกว่าการกินเหล้าอีกนะครับก่อนที่จะพูดถึงการหยุดการกินหวานมาดูสาเหตุของการติดหวานก่อนดีกว่าสาเหตุที่หนึ่งคือถ้าคุณกินของหวานสมองเราจะหลั่งสารแห่งความสุขพวกโดปามีนเอนโดฟินออกมาทำให้เรามีความสุขเวลาเรากินหวานครับแต่แต่ในครั้งต่อไปคุณกินหวานแล้วร่างกายเราจะต้องการกินหวานมากขึ้นเรื่อยๆครับเพราะอะไรครับเพราะสมองเราต้องการความสุขจึงต้องการของหวานมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆครับนี่แหละก็คือการทำให้เราติดหวานข้อที่หนึ่งครับและสาเหตุของการติดหวานข้อที่สองก็คือการที่เรากินของหวานเข้าไปเราชอบเรามีความสุขใครที่กินของหวานในจำนวนที่เยอะๆร่างกายเราจะฟ้องตัวเองว่าของหวานเข้ามาในร่างกายเยอะเป็นพิษนะเป็นพิษนะเราจึงมีฮอร์โมนที่ชื่อว่าอินซูลินมาย่อยหวานให้น้ำตาลที่อยู่ในร่างกายเราออกไปเพราะมันอันตรายคราวนี้ครับทำให้ร่างกายเราขาดหวานขาดหวานครับทั้งที่เรากินหวานอยู่เราจึงอยากได้ของหวานและเราจึงกินของหวานเข้าไปอีกครับคราวนี้ครับพอกินเข้าไปอีกเราก็สดชื่นอีกและร่างกายเราก็บอกว่ามันอันตรายเพราะมีน้ำตาลเข้ามาในร่างกายฮอร์โมนที่ชื่อว่าอินซูลินก็ตบน้ำตาลให้มันหายไปจากร่างกายแล้วเราก็ขาดน้ำตาลและเราก็อยากได้น้ำตาลอีกครับเป็นกระบวนการน้ำตาลขึ้นน้ำตาลลงซึ่งไอกระบวนการนี้ทำให้ร่างกายเราป่วยมากทำให้เกิดโรคครับในที่สุดเราจะไม่มีอินซูลินในการย่อยน้ำตาลทำให้ร่างกายเราอักเสบครับอักเสบเป็นต้นตอของมะเร็งเบาหวานความดันเส้นเลือดอุดตันต่างๆที่เราเป็นกันครับ พูดมาถึงตรงนี้แล้วบางคนบอกว่าฉันไม่ได้กินหวานใครบ้างที่บอกว่าฉันไม่ได้กินหวานคำตอบคือคุณกินเครื่องดื่มชูพลังอยู่หรือเปล่าคุณกินขนมปังอยู่หรือเปล่าคุณรู้ไหมว่าไอศครีมมันหวานมากเลยมีน้ำตาลมีไขมันเยอะบางคนที่เป็นผู้ชายบอกไม่กินไอศครีมแต่คุณกินราเมงอยู่หรือเปล่ารู้ไหมว่าราเมงมีความหวานมีน้ำมันเหมือนไอศครีมเลยนะ และนี่ผมไปสืบข้อมูลมาแล้วไอศครีมหนึ่งร้อยกรัมจะมีน้ำตาลประมาณ ยี่สิบสองจุดสี่ กรัมและมีไขมันประมาณ สิบสอง กรัมในราเมงกระดูกหมูจะมีน้ำตาล ยี่สิบ กรัมและมีไขมัน หก กรัมแปลกใจไหมครับว่าราเมงกับไอศครีมมีความหวานมีไขมันพอๆกันพอๆกันเรามาเข้าถึงเรื่องการหยุดหวานกันเลยดีกว่าหนึ่งเดียวในการหยุดหวานอย่างง่ายๆก็คือการกินหวานครับกินหวานครับ ฮะ งงใช่ไหมครับ ผมพูดใหม่นะครับ กินหวานเพื่อหยุดหวานครับ แต่แต่แต่กินหวานเพื่อหยุดหวานในที่นี้คือ การกินหวานที่ดูดซึมได้ช้า กับกินหวานที่ดูดซึมได้เร็วมันต่างกันครับ ถ้ากินหวานดูดซึมได้ช้า ก็จะทำให้น้ำตาลไม่พุ่งขึ้นสูง และทำให้เราไม่อยากกินหวานเยอะครับ แต่ถ้าเรากินหวานแบบดูดซึมได้เร็ว อินซูลินก็จะตบน้ำตาลให้ออกจากร่างกายได้เร็ว แล้วคุณก็อยากกินหวานเยอะขึ้นอีกครับ ดังนั้นเราควรกินหวานที่ดูดซึมได้ช้า มันคืออะไรคุณรู้ไหมคำตอบคือลองเดาดูครับคำตอบคือ คือพวกผลไม้หรือผักที่หวานครับเพราะอะไรครับ เพราะผลไม้หรือผักมันมีใยอาหารอยู่ใยอาหารอยู่ครับ เมื่อมีใยอาหารจะทำให้เราค่อยๆดูดซึมน้ำตาลเข้าร่างกายทีละนิดทีละนิดทีละนิดจึงทำให้เราไม่ค่อยอยากกินของหวานเทียบเท่ากับพวกไอศครีมหรือราเมงหรือข้าวขาวครับ ข้าวขาวราเมงขนมปังไอศครีมพวกนี้มันเป็นน้ำตาลที่ดูดซึมได้ทันทีครับ ใช่ครับ เวลาคุณอยากกินหวานแล้วคุณให้หักดิบไม่กินหวานเลยมันจะยากมากครับเหมือนอะไรครับคนที่ติดเหล้าติดบุหรี่แล้วบอกหยุดเหล้าเดี๋ยวนี้เลยหยุดบุหรี่เดี๋ยวนี้เลยคุณจะหยุดได้ไหมฮะหยุดไม่ได้ครับดังนั้นถ้าเราจะหยุดหวานให้เราหยุดหวานโดยการกินหวานแบบดูดซึมได้ยากจะดีกว่าไหมครับคุณหมอเอโกเอก็บอกนะครับว่าเราควรจะกินพวกพืชผักผลไม้ที่เป็นของหวานจะช่วยให้น้ำตาลอยู่ในร่างกายเราได้นานจะได้กินของหวานน้อยลงครับหนึ่งในนั้นก็คือพวกมันเทศครับมันเทศมันมีใยอาหารแล้วก็มีน้ำตาลอยู่ในนั้นแต่มันก็ค่อยดูดซึมครับและเกี่ยวกับเรื่อง oatmeal ก็เหมือนกันครับ oatmeal เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เรามีน้ำตาลและดูดซึมเข้าร่างกายได้ช้าครับอีกอันคือข้าวกล้องครับที่ผมบอกหลายครั้งครับบางคนบอกว่าไอ้ข้าวขาวเนี่ยนะครับมันเป็นส่วนที่เป็นแป้งอย่างเพียวๆเลยพอกินข้าวขาวเข้าไปร่างกายเราจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลเร็วมากครับแต่ถ้าเรากินข้าวกล้องครับข้าวกล้องเนี่ยก็คือข้างนอกมันเป็นเปลือกมีใยอาหารคุมอยู่จะทำให้น้ำตาลเนี่ยค่อยๆดูดซึมค่อยๆดูดซึมจึงอยู่ในร่างกายเราได้นานกว่าครับถึงบอกไงว่าข้าวกล้องมันดีต่อสุขภาพครับนอกจากนั้นแล้วมีพวกแอปเปิลสตรอเบอรี่บลูเบอรี่แก้วมังกรฝรั่งพวกนี้ครับเวลาคุณอยากกินหวานเมื่อไหร่คิดถึงคำพูดของฟูจินะครับซื้อพวกแอปเปิลพวกสับปะรดเอาไว้ครับถึงเวลาอยากกินหวานจริงๆคุณกินพวกนั้นจะดีกว่าการกินไอศครีมหรือราเมงหรือข้าวขาวครับและสิ่งที่ดีอีกอันหนึงก็คือพวกถั่วครับและเมื่อคุณชินมากขึ้นเรื่อยๆลองกินผลไม้ที่มีความหวานน้อยลงเรื่อยๆครับเวลาคุณอยากหวานเมื่อไหร่คุณกินของพวกนั้นแทนครับเท่ากับว่าเรากินใยอาหารเข้าไปร่างกายใยอาหารจะเป็นตัวที่ลดการอักเสบของร่างกายเราด้วยนะครับเพราะถ้าเรากินหวานอย่างเพียวๆมันจะทำให้ร่างกายเราอักเสบทำให้เราเป็นโรคต่างๆมากมายที่ผมเคยบอกแล้วผมย้ำอีกทีก็คือเบาหวานมะเร็งความดันเส้นเลือดอุดตันเตรียมพวกผักผลไม้ที่มีความหวานแทนการกินหวานจะดีกว่าครับและอีกเหตุผลหนึ่งที่เราหยุดหวานไม่ได้ก็คือมันมีอาหารบางอย่างที่ทำให้เราเจริญอาหารเจริญอาหารทำให้เรากินหวานกินแคลอรี่สูงๆเยอะๆครับมีผลวิจัยที่นักวิจัยที่ประเทศไทยไม่ค่อยได้เปิดเผยและผมทำคลิปทำวิดีโอไว้แล้วเกี่ยวกับเรื่องคนกินแคลอรี่สูงจะอิ่มยากแต่คนที่กินอาหารแคลอรี่ต่ำจะอิ่มง่ายและคลิปนี้เป็นคลิปที่มีความรู้อย่างมากเลยคลิปนี้เป็นคลิปที่ทำให้เราเข้าใจกระบวนการร่างกายของตัวเราเองเลยครับว่าทำไมเราถึงกินเท่าไหร่ไม่อิ่มทำไมเราถึงกินเท่าไหร่ก็อยากกินอีกกินหวานเท่าไหร่ก็หยุดไม่ได้เป็นอีกเหตุผลหนึ่งครับถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะครับต้องเป็นเพื่อนกับอาจารย์ฟูจิทำไมผมต้องทำแบบนี้ครับคำตอบคือตอนนี้มีคนติดตามผมในเพจต่างๆมีคนติดตามประมาณสามล้านคนแต่เวลาผมโพสต์ที่ไรมีคนดูแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นน้อยมากๆดังนั้นคนที่อยากได้จริงๆก็คือมาเป็นเพื่อนของผมง่ายๆข้างล่างมีลิงก์กดลิงก์เข้าไปสองกดเพิ่มเพื่อนสามกดแชทจะมีข้อความให้เพื่อนเติมเข้าไปว่าอยากได้วิดีโอฟรีเหตุผลของการติดอาหารที่มีแคลอรี่สูงๆเลิกอาหารไม่ได้เขียนลงไปในข้อความข้างล่างนี้ว่าอยากได้วิดีโอฟรีตัวนี้แล้วผมจะส่งให้กับเพื่อนๆครับและคนที่ไม่รู้วิธีการเพิ่มเพื่อนง่ายนิดเดียวเอาวิดีโอผมเนี่ยเอาไปให้เพื่อนรักของคุณที่เขารู้เรื่อง เอ ไอ เขาจะสอนวิธีการเพิ่มเพื่อนให้กับคุณครับง่ายนิดเดียวถ้าไม่รู้เอาไปให้เพื่อนคุณดูเขาจะสอนวิธีการเพิ่มเพื่อนครับ เคยเรียนรู้เรื่องระบบร่างกายเราไหมทำไมถึงติดอาหารที่มีแคลอรี่สูงๆติดหวานอีกเหตุผลหนึ่งครับ แล้วเจอกันในวิดีโอครับ